สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับเมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่วัดปู่ลึกลับครับ งวดที่ผ่านมาครับตัวเลขแนวทางของปู่วัด ปู่ลึกลับเข้าทั้งล่างทั้งบนครับแตกบนแตกล่างครับสำหรับงวดนี้ปู่เพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นฝันว่าจังใดเดี๋ยวเฮาไปฟังไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับตามแอดมาครับ ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงวัดของปู่แล้วครับ ปู่เราบอกว่าฝันน้อยๆแข็งๆเด้องวดนี้ว่าสันเราบอกมาแล้วครับว่าฝันน้อยๆแข็งๆว่าสัน
เห็นบ่ค่ะบัดนี้นะคะ
พี่น้องก็คอยมาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับฝันน้อยๆแข็งๆบ่หัวปู่เพิ่นฝันว่าจังไดเนาะครับ มื้อนี้มานี่ก็ฝนตกอีกแล้วแสดงว่าเข้าอีกแล้วล่ะครับ มางวดที่ผ่านมากับฝนตกสิละเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับ งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็บ่แน่เด้อครับแตกล่างแตกบนอีกแล้วงวดนี้ เอาจังไดพี่น้องก็มาฟังมาเบิ่งนำกันครับกราบนมัสการปู่
เทียบบ่ได้ไหม
อ่าเจริญพรเจริญพร
กรารนมัสการค่
ค่ะ
เจริญพรสุ
ะ
นมัสการเจ้าค่ะ
ขุสุขคนเด้อ เจจินดาซ่อง
สพาโชค
พอ สอพระโศกของมนตการอันนี้เด็ด
สพารวย
จี๊ดพารวยจ้ะ
อะไรก็
จี๊ดพารวย
จี
โอ้จิต
จีผ้ารวยแม่หน่อยผ้ารวยแม่นางผ้ารวยค่ะ
อ๋อ ได้ไรกระบุงจักแล้ว
หลายช่องค่ะ
สองอันนี้ผู้เป็นเมาลอตเตอรี่
ปูดปูไป
โอ้ ปูเหมาแล้ววะ
ปู่เหมาลอตเตอรี่แล้วครับ
แต่น้องหันมาเศร้าหัวต้องมา
อู้เกือบขันมาแต่เช้าก็นี่เลยสิบ่บ่เห็นบ่เห็นปูเนาะค่ะ
มาแล้ว
สาธุค่ะ
ปูเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ลอตเตอรี่เมามาเบิดตุลานเลยได้นะ
แสดงว่าตัวนี้
โอ้ยแสดงว่าพ่อมีเหรอตัวของหันเนี่ย
โอ้ย
ปู่เหมามาหมดแล้ว
ต้องจองเจ๊กับเจ๊จินดาไว้เลย
เออน้ำเจกินดาเนี่ยเราขายลอตเตอรี่ตัว
เพราะว่าตอนนี้เขา
บ่มีเลยปูตัวนี้
ฮะ
เอามาแล้วบอก
<laughs> บ่มี
ไม่คือบ่มี
ต้นที่อาเก่าแล้ว
อากแล้วอากไปแล้วบ่มีว่าซั่น
คืออยู่น้ำกันก็สิบ่มี
อาไว้แล้ว
แผง
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
แผงก็ยังบ่ติดบ่มีแล้วเจ๊จินดาอักเอาดิเนี่ย
ป่านนี้เฮากับ
เอาไปสิ
ครับนิมนต์ปู่เว้าความฝันหน่อยครับปู่สิฝันแล้วว่าท่าน
สิฝันเลยเด้
ฝันต่องวดนะคะ
สิฝันเลยเด้
จะฟันแล้วค่ะ
เตรียมสมุดปากกาเด้อครับ พี่น้องครับ
อ่า ฝันแล้ว อันนั้น พอดีวันที่สิบหกมาวันที่สิบหก
ค่ะ
น้ำมือเลี้ยง ไปฝัน ฝันว่านั่น ปู พ่อของปูนี่ละเพิ่นก็เป็นตัวพระคือกัน เพิ่นเป็นพระคือกัน คือจังหยุดในศาลานี่ละ บาเนี่ยคือจังเพิ่นจัดงานศพให้เพิ่นตายนี่ เพิ่นนอนในกระโหลงเด้อ นอนในกระโหลง ปูน่ะเพิ่นนอนในกระโหลง นอนในกระโหลงละบาเนี่ยหัน เพิ่นเลยว่าเอา ฟ้าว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 มาเผาว่าซั่น บาเนี่ยปูเลยว่าห้วย กันที่เผาก็เอาอันขวางอยวน น้ำตนน้ำตัวออกเนี่ยมันสิเผาว่าใหม่เด้ปูว่า มันจะเผาว่าไหมดิ บ้านนี้ก็ ก็โบไปใกล้ๆเพิ่นเนาะ บ้านก็คือ ทั้งกินเหม็นกินหยังอะนะ เพิ่นเลยงวมหน้าลง เพิ่นเลยงุ่ม งุ่มหน้าลงในกระโหลก จำนี่ล่ะ
ฝันนั่นนะ
อืม
จำนี่จากฝัน <laughs> มันจำนี่
ครับนิมนต์ปู่ทวนนี่นะครับ
นะ
นิมนต์ทวนความฝันอีกนะครับ
เพราะว่าอันพ่อพ่อของปู่นี่ล่ะเพิ่นก็เป็นพระคือกัน เพิ่นน่ะมรณภาพไปจะโดนแล้วละ
อืม
ประมาณวันยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะเดี๋ยวสามสิบแล้วมั้ง เพราะว่าอัน คือจังจัดงานศพให้เรานี่ล่ะ เพิ่นไปนอนอยู่ในกระโหลง
ครับผม
นอนในกระโหลง แต่ถ้าเกี่ยวขึ้นกองฟ้อนเนาะแต่ว่ามีกระโหลงกันมาล่ะ บ่ได้ใส่หีบเย็นก็จุมือนี่ได้ เพิ่นละ เฝ้าเฝ้าเฝ้าว่าซั่น เฝ้ามาเผาว่าซั่นละว่า เลยยกข้อขึ้นมาจากกระโหลงอ่ะ
ครับ
เฝ้ามาเผาว่าซั่น บานี่ปู่เลยว่าห้วย กันสิเผาก็เอาอันเอียงออกเนี่ย เยี่ยมตัวน้ำตัวสิเผาว่าไหม ซ้ำนี่
ทำเนี่ยที่ปู
เออเพิ่นนอนงวมนาลงแบบซ้ำนี่นะก็ตื่นขึ้นเลย
อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับปู่
ฝันหน่อย
อายุเพิ่นหกสิบแปดตอนเพิ่นมรณภาพจะโดนอะไร
หกสิบแปด
แม
แต่โดนเล่ย
จะโดนแล้ว
ไปแล้ว
ตอนเพิ่นมรณภาพอายุหกสิบแปด
เออตอนเพิ่นมรณภาพเพิ่นหกสิบแปด
อ๋อ
เนี่ยนะก็ผู้ที่เขียนเลย
ปูได้เขียนไว้หกไปหนึ่งหกแปด
เออ
เล็กเนาะ
ก็นี่แหละ ตีเลย
บัดนี้อัน
ตีพร้อมเด้อให้เอฟซีตีพร้อมให้
ตีให้พ่อ
เอฟ ซี ตีเบิ้ง ในสวนอยู่ในร่องให้เขาเจ้าตีเบิ้งผู้ใดจะตีถูก ตีแบบไหนเอา
ลองตีมึงเด้อพี่น้อง
ต้องต
เอฟ ซี คีรับ
ให้ฟังให้เห็นน้ำกันแล้วก็
เออ
แคปมา
ตีพิจารณาเบิ้ง
ครับปูกับฟันน้อยๆแข็งๆนี่แหล้วเนาะ
ฝันจำนี่ละ
บัดนี้ปูตีออกมา
จ้าตีออกมา สี่พ้นศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
เพราะว่าเพิ่นตายเห็นว่า
ครับผม
เพิ่นนอนในกระโหลงกระโหลงกับสี่เหลี่ยมเด้
เอาค่ะ
ปูก็เป็นแปด
อ๋อตรงตัว
เออก็เลยตีตรงตัวไปเลย ตัวนี้ก็คือกันว่าตีใส่อายุเพิ่น
โอ
นี่
้
ตีใส่อายุเราเนี่ย
แต่ว่าปูตีแม่นนี่ลี ตีความฝันแม่นนี่ลีนะปูเนาะ
กับกับแม่นอยู่คืองวดเมื่อกี้เนี่ยมันมีไก่น้อยตัวเดียวนะ มันฝันได้จังซั่นเนาะไก่น้อยตัวเดียวเนาะ
ครับ
จีจังได๋กัน
แต่ว่าก็มี
แต่ว่า
เอฟ ซี เพิ่นตีเป็นสองเก้าเก้าแม่นบ่หรือว่า
งานสองเก้าเก้า
หรือว่าสองสองเก้า
กด กดสกดกับเก้าคนวะ
ค่ะ
ไก่กับเก้าจังซี่นะไก่น้อย
ครับ
อันเขียนไว้อยู่
มันก็ สองเก้าหนึ่งสองเก้าไปจังซี่กับผู้ผู้เริ่มต้นเพิ่นก็ตี
หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้ากับสองศูนย์เก้าได้เขียนอยู่
แม่นสิตีเอาว่านั่นตัวเลขที่อยู่ทั้ง
อยู่ในคลิป
เออตัวเลขอยู่ในนี่มันก็
กระดานของปูกับเจ็ดศูนย์ห้ากับสองศูนย์เก้า
เออ เออมันมันมัน
งานมันมัน
แมน
ถือเบิด
ตรงตัวอยู่แล้วอยู่
สอง
เออ
เลข
ศูนย์เก้า
มันลงตรงตัวอยู่
ขึ้นบอร์ด
มันตรงอยู่แล้ว
แล้วนะ
ที่ปูขึ้นบอร์ดไว้นะสองศูนย์เก้าก็มี
เออมันมันตรงตัวอยู่ คือฝันซ้ำฝันซ้ำนี่นะให้ซี่เพิ่นเตียว
บ่ได้
ฝันน้อยๆแข็งๆเนาะบัดนี้ได้ล่างได้ปูบัดนี้มาจังไหนปู
เออ ฮะล่างคือว่าตัวนี้ย่านมันเป็น
โอ้เลยหมุน
ย่านตัวเก้าย่านหกนี่มันเป็นเก้า
โอ
กลั
้
เสือ
บหัวให้
ครับหัวให้
เออเลยกลับหัว นะ
ปูกับหัว
คือมันสิงวดอันเทียน เทียน
หกสี่เก้าสี่
อันเก้าสี่นั่นเห็นบ่
เอ้า
หนึ่งเก้าสี่งวด
ตัวนี้
แต่ว่าหาเจ็ดมาจากไสปูหาเจ็ด
ฮะ
หาเจ็ดได้มาจากไสครับผม
คือตัวสีบ่คือหมู่พร้อมสิค่ะ
หา
คือตัวแดงจึง
คือตัว
หาเจ็ด
คือ
สีแดง
ในตัวเลขตัวเก้างวดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ขยันมันมาหานะ
โอ้ปูเลยตามไว้
เออเพราะว่ามันบุออกกันมา
ครับครับเข้าใจแล้ว ครับมันบ่ออก
อ่า
อืม
งวดนี้คันบุออกตัวนี้ก็จะออกตัวนี้แหละเออตัวนี้นะ
หันบ่ออกศูนย์สี่แปดก็สิออกหนึ่งหกแปด
คันบ่ออกสามตัวล่างก็สิออกสามตัวเทิงๆ
เนี่ยหนึ่งหกแปด อ่า
ที่ปูเขียนไว้เนาะค่ะ
แต่ว่าหันเฮาเฮาเอาขึ้นเทิงไว้น้ำเนี่ยเพราะว่าปกติตัวนี้ก็ล่างน่ะ ไม่เป็นจังซั่น
แต่ถ้าให้เบิงเนาะค่ะตามที่เบิงอยู่กระดานเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเบิง
เออ อืม
น่าจะวิ่งแปดได้
เนี่ยวิ่งได้แปด
แม่มากับปูเพราะว่ามีแปด
แปดมาแห้งเนาะปูเนาะ
หลาย
อ่าขึ้นไปวิ่งแปดนี่ได้เงินลดเงิน
อืม
อืมเอาพี่น้องฟังไว้เด้อครับ
เขียนเลขวิ่งลงให้ เอฟ ซี นำเด้อ
วิ่งแปดได้ตังเขียนให้
แต่ว่าปุ้มที่ว่าเป็นผู้ชายยังบ่ทันมีมาเข้าฝันแม่นบ่ค่ะปู
บัวบัวบัว เพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ้นกับมาหรอกเลาะๆใกล้ๆมือคือ
เพิ่นสิมามายืนยัน
เพื่อนสุดใกล้น้อยกันละ
ค่ะ
มายืนยันลักลอยบ่ปู
เนี่ยบ่เนี่ยหรอก โอ้ลักลอยเหมือนเมื่อกี้นี่ เฉพาะผู้หญิงมาว่าซีอยู่ทั้งหน้าเนี่ย บัว
สี่ทั้งหน้ามันเป็นแปดบ่ปูมันร่วมกันไม่ยิ่งก็เลยเป็นแปด
บัว มันก็
แสดงว่าหามันบ่ถือแล้วก็เลยมีมาขัดแย้ง
หาบ่มา
เออมีมาขัดแย้งกันนะ
กันนั่นบ่ค่ะ
เฉพาะพวกสัดสุดนั่นเพิ่น วันหนึ่งมาแม่นบ่มาหนึ่งมากับผู้หญิงกับบ่เว้าอีกเลยเด้
ครับ
เพิ่นก็มากับผู้หญิงนั่นล่ะกับเด็กน้อยผู้หนึง
ค่ะ
ตอนนั้น แต่ว่าผู้ชายเพิ่นเขียนไว้ หนึ่งหนึ่งเก้า ตัวผู้หญิงเลยไปเขียนนั่นตัวซีไว้ทั้งท้ายนะ
โอ้ ผู้ชายน่ะเขียนหนึ่งเก้าผู้หญิงเลยไปเขียนเลขสี่ไว้ท้ายให้เลยเป็นหนึ่งเก้าสี่แม่นบ่ค่ะ
เออหนึ่งเก้า เออ เออหนึ่งเก้าซีปกติหัน ผู้กันสิฝันเห็นผู้หญิงนี่มันจะเป็นบ่หากับหกจังซี่นะ
แม่นค่ะ
สีเป็นจังซั่นนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ ผู้ชายว่าหามาล้านเปอร์เซ็นต์ บัดผู้หญิงนี่ที่ว่าซีอยู่ทั้งหน้าบ้าน อ้าว มันเลยมาขัดแย้งกัน มันก็เลย ห่วย แต่มันออกหาล้านเปอร์เซ็นต์ก็ถือเนาะ
ปูนลงลง
ที่มันสัตว์อันนี้มันมันมันพับมันเป็น
อยู่กุฏิ
อยู่
ปูมันตาหลายเนาะค่ะปู
กันอยู่ทั้งในกดทั้งในบนเฮียงบดบ่มีหยังเลยล่ะ
ยังว่ามีสัญญาณเลยอ่ะ
ยังบ่มีหยังเลยล่ะ ทั้งใน
เห็นบ่เนาะพี่น้องข้างของสพาโชค หาที่เห็นนี่เนาะครับ
มันอยากทายง่าย
สัญญาณมันอยากหลุดเนาะปูเนาะ
มัน เลยมันทายก็คือ ปฏิว่ามัน นั่นลูกนั่นย่อเราเว้าตายย้อนเราว่า
อยากเบิ้งเลข
<laughs>
เออจะเบิ้งเรียกกับผู้ใดเบิ้งกันนั่งบังซื่อๆซื่อๆอยู่
พี่ปู ปูละตลก
หาเลขขึ้นบอร์ดเด้อครับพี่น้องนี่แหละเลขขึ้นบอร์ด
กูเบาตลก
บนศูนย์สี่แปดหนึ่งหกแปดแต่หนึ่งหกแปดปูว่าธรรมามันอาจจะมาลางให้ซับเอาสันวา หนึ่งหกแปด ตัวเลขของปูก็มีเก้าแปดมีห้าเจ็ดครับ
อ้าวพ่อยคือหักนั่นแหละ
แต่ว่าอยู่สมุดของแอดทัน จดจดเพิ่มไปตัวหนึ่งคือเก้าหาครับ นี่แหละพี่น้องกับเบิ้งรถเลขขึ้นบอร์ดของปูงวดนี้ครับ
สองแปดนั่นเด้ปูเพิ่นบอกว่า
โอ้สองแปดอีกเนาะตัวหนึ่งเนาะปูเราบอกเพิ่มขึ้นมา
จดพังมือเก้าหา นั่นเดี๋ยวเห็นเป็นเก้าหาอีหลีดิ
ไม่ก็บ่แน่แล้ว
จังไม่ได้เขียนเป็นสั้นหรอก
หัดยาเจ้า
มองไม่ชัดเดี๋ยวนะคะ
หัดยาเจ้าคุ้มเพิ่นสุกใส่เพิ่นน่ะเด้คุ้มอยู่นี่เพิ่นแข็งเลยดิ
จ้าหาหาผู้หาผู้คนไหนเนาะ
นะเห็นบ่พี่น้อง
เมื่อกี้นี่เห็นยานเจ๊จินดาเพิ่นห้องกากๆอยู่
เรามองห่างแล้วค่ะเราบ้านนั่นน่ะ
ว่าอยู่นี่เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมักเว้าแห้งอะไรเงี้ย คุ้มอยู่
จ้า
เอาพี่น้องไปเดี๋ยวแอดสิพาไปสรุปตัวเลขท้ายคลิป
เออมองเอ้ยนี่เน็ตสักนะ
ผู้ยางไปนอนขึ้นไป
สรุปให้อีกครับ นี่แหละบริเวณวัดปูก็ได้ครับมีแต่ป่า สัญญาณก็เลยบ่ดีครับ วัดป่าปู่ลึกลับนี่ครับป่าอีหลีเด้อครับบ่ธรรมดา
ว่าจะมียุ่ง
เห็นชัดก็ค่ะ
ยุ่งหลายก็แนวอื่นครับอยู่นี่
กระดานเนาะค่ะ
ว่าไกลหลายแล้วยุ่งหลายก็ สุแนว ครับสัญญาณภาพบ่ชัดเจนแอดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับก็อยากให้เห็นสุผู้ทุกคนเนาะครับ แต่ว่าไก่ขึ้นอยู่ที่เน็ตนะครับแอดก็เปลี่ยนมาหลายค่ายแล้วครับแอดนี่ว่าแอดเปลี่ยนมาหลายค่ายแล้วว่ามองได้ดีก็เอามา ผลสุดท้ายก็ออกมาก็ไปหาเรื่องมองก็ดีหาเรื่องมองก็บ่มีคือเก่าครับ ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง เอาตอนนี้เฮาก็มาเบิ่ง ตัวเลขครับ สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับปู่ลึกลับหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับบนครับ ศูนย์สี่แปด หนึ่งหกแปด ล่าง เก้าห้าห้าเจ็ดเก้าแปดสองแปดครับที่จริงเก้าหาในพังมือเขียนลงไปครับ แต่ว่าเสียเอาออกกับดูก็ไล่อยู่มันก็เป็นเลขที่สวยก็เลยเอาติดไว้นี่แหละครับ ส่วนเลขปูอิหลีหันมี ห้าเจ็ดเก้าแปดกับสองแปดครับ แต่ว่าปูเพนเนียนศูนย์สี่แปดเด้อครับพี่น้องครับจังไหนพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอ เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับให้ลงทุนอย่างมีสติครับ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ